สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศสวัสดีพี่น้องอสส ของกทมครับ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นำข่าวสารด้านอสมมาเล่าให้ฟังครับ เดือนนี้เดือนเมษายนสองห้าหกหกครับ รายรับรายจ่ายอสมเป็นอย่างไรครับไปดูรายละเอียดครับ รายรับครับสิบสองเมษายนรับ หนึ่งพัน บาทครับค่าบริการเป็นของเดือนมีนาคมหกหกโอนเข้าบัญชีธนาคารครับ รายจ่ายครับหักฌกสอสมอสมท่านใดที่เป็นสมาชิกฌกสอสมครับจะโดนหัก สามร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดสอง บาทครับใครไม่ค้างจ่ายหักเท่านี้ใครค้างจ่ายหักมากกว่านี้ตามรายการที่ตัวเองค้างนะครับ สามหกห้าจุดเจ็ดสอง นะครับ ข้อมูลสมาคมฌกสอสมครับขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากสมาคม ฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ ข้อมูลณวันที่สี่เมษายนหกหกเมื่อวานนี้มีการประชุมกันสรุปล่าสุดสมาชิกปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่และเป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วมี หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ คนนะครับ เดือนนี้หัก ช่วยสมาชิกเสียชีวิตสี่สิบเอ็ดสตางค์ต่อเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ แล้วก็ในรอบหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมหกหกที่ผ่านมาทายาทส่งคำขอ เงินสงเคราะห์ไปยังสมาคม แปดร้อยเก้าสิบสอง รายนะครับสมาชิกเสียชีวิต ก็หักจากสมาชิก สามร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดสอง บาทหากวันที่สิบสองเมษายนนี้นะครับ สามร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดสอง บาทก็มาจาก จุดสี่หนึ่งก็คือสี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับคูณด้วยแปดเก้าสอง ก็หักจากสมาชิกหนึ่งคนนี่ก็หักไป สามหกห้าจุดเจ็ดสอง บาทนะครับ ทายาทจะได้รับ ห้าแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาท สามสิบ สตางค์นะครับ ก็เอาจุดสี่หนึ่งนี่ คูณด้วย สมาชิกทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ คนนี่ทายาทจะได้ ห้าแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาท สามสิบ สตางค์ ถ้าหักได้หมดในวันที่สิบสองเมษายนนี่สมาคมเขาจะเขาก็จะโอนให้ทายาทครบครับแต่ถ้าหักได้ไม่หมดหักได้ไม่ครบ ก็จะหักตามที่ก็จะโอนตามที่หักได้ก่อน ที่เหลือก็จะหักจากสมาชิกให้ได้ก่อนและโอนอีกภายในเก้าสิบวันนับจากวันโอนครั้งแรกวันโอนน่าจะ ช่วงหลังสงกรานต์นะครับไปปลายเดือนเมษายนนะครับเพราะว่าหลังเมหลังสิบสองเมษายนในวันหยุดยาว นะครับ นี่ก็คือรายการข้อมูลต่างๆจากสมาคมฌกสอสมนะครับสำหรับอสมที่สมัครใหม่ในเดือนมีนาคมครับสมัครใบสมัครถึงสมาคมหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมหกหกครับ ในวันที่ สิบสอง เมษายนก็จะหักเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ยังไม่ได้หักไปช่วยเพื่อนนะครับ เพราะ ท่านยังไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับ เพราะว่า สิบสอง เมษายนนี่จะหัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เป็นค่าสมัครร้อยก่อน ค่าบำรุงรายปีหกหก ยี่สิบห้า บาทก่อน มีทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คนนี้เมื่อหัก สิบสอง เมษายนไปแล้ว จะมาจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อพ้น สามสิบ วันนับจาก สี่ เมษายน ก็คือวันที่ สี่ เมษายนเมื่อวานนี้เขารับรองเป็นสมาชิก แต่ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์ ก็จะต้องพ้น สามสิบ วันไปก่อน จึงจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์ คำว่าเป็นสมาชิกสมบูรณ์หมายความว่าหากเป็นอะไรไปสมาคมเขา จ่ายโดยต้องหักจากสมาชิกมาช่วย ต้องพ้น สามสิบ วันนับจาก สี่ เมษายนก่อนนะครับ แต่ว่าก่อน แต่ว่าก็ต้องหักค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีได้ด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ทั้งหมดคือรายรับรายจ่ายอสมเดือนเมษายน สองห้าหกหก ครับ สวัสดีครับ